ตื่นเต้นมากครับ ฉบับนี้ ยังกับ หนังฮอลลีวูด <laughs> ฟังให้ดีนะ คนถามเป็นผู้หญิงนะครับคุณหมอครับ อายุ 22 ปีกำลังศึกษาใกล้จบ หนูกับแฟนคบกันมาเกือบ 5 ปี หนูมีเรื่องอยากจะถามคุณหมอ คือขณะที่หนูกับแฟนทำสัมพันธ์รัก ศัพท์นี้ดี สัมพันธ์รักกันอยู่ ตอนที่แฟนถึงขีดสุด ถุงยางขาด โอ้โห ช่วงนั้นหนูกับแฟนคิดมาก แต่แฟนปลอบใจบอกโอ้น้องถุงยางมีสารป้องกันการท้องอยู่แล้ว อย่าคิดมาก จิ๊บจอย แฟนบอกนี่ถูกหรือเปล่าคะ
ครับ
กำลังมีเพศสัมพันธ์ถึงขีดสุดถุงยางขาด
คืออย่างนี้ครับถุงยางเนี่ยเขาก็ป้องกันอันนั้นเหมือนกันจริงอย่างที่น้องเขาคิดนะครับหมายความว่าไอสารที่เคลือบเนี่ยนะครับมันมีสารหล่อลื่นด้วยมันมีสารที่ป้องกันการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้บางชนิดนะครับ
ครับ แล้วก็ฆ่าเชื้อ
แล้วก็ฆ่าตัวอสุจิด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดกรณีนี้ขึ้นเนี่ยก็ยังอยากจะให้น้องผู้หญิงเนี่ยนะครับไปหาคุณหมอสูตินรีแพทย์ภายใน3วันหลังจากที่เกิดเรื่องอันนั้น
ครับ
นะครับภายใน 72ชั่วโมงหลังจากมีสัมพันธ์รักอันนั้น
ภายใน 3 วัน อ๋อ ครับครับ
นะครับเพราะเรายังคิดว่าทำอย่างไรปลอดภัยไว้ก่อนจะดีกว่านะครับอันนั้นก็เรียกว่ากระบวนการการคุมกำเนิดฉุกเฉิน นะครับฉุกเฉินนะครับฉุกเฉินไปหาคุณหมอนะครับเพราะว่ารู้ได้ยังไงครับว่าอีตอนที่มันรั่วเนี่ยนะฮะเกิดมันรั่วตรงปลายนะครับแล้วมันรั่วด้วยความแรงตอนนั้นเนอะไหมครับกำลังที่บอกกำลัง
อ๋อ ครับ
speed เนี่ยมันพุ่งชุดไปเลย เกิดไปตรงกับไอ้วันที่ไข่ตกพอดีนะคุณฮาร์ดวันที่ไข่ตกพอดีผู้หญิงเนี่ยปากมดลูกซึ่งอยู่ด้านในเนี่ยนะครับมันทอดสะพานเมือกมันใสแจ๋วเลยออกมาจับเข้าไป 2-3 ตัวเจอ super sperm วิ่งเข้าไปชุดเลยทำไงครับเห็นไหมฮะหมายความไม่โดนไอ้ตรงเคลือบข้างนอกอ่ะ
อ๋อถ้าผ่านยาฆ่ามาแล้วพุ่งอ๋อ
ฮะ คือถ้าเกิดไม่ตรงกับวันนั้นน่ะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเป็นอะไรอ่ะฉะนั้นเพื่อปลอดภัยไว้ก่อนถือเป็นหลักการ
อ๋อครับ ครับ
ว่าถ้าเกิดกรณีถุงยางรั่วถุงยางขาดหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือถุงยางหลุดเข้าไปภายในอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ไปหาคุณหมอซะเลยแล้วคุณหมอก็จะจัดการให้ยารับประทานครับ แค่รับประทานเท่านั้นเองภายใน72ชั่วโมงเนี่ยปลอดภัยที่จะไม่ตั้งท้องถึง 99%
เป็นไปได้ว่าอาจจะถุงยางหมดอายุ อันนี้อาจจะเป็นข้อเตือนใจสำหรับน้องๆด้วยเหมือนกันไหมคะ
ต้อง ครับผมเตือนอันนี้ครับน้องๆหลายคนโดยเฉพาะหนุ่มๆหรือสาวๆเนี่ยกลัวคุณพ่อคุณแม่ว่าซื้อถุงยางไว้แล้วจะพกลูกพกที่ไหนก็พกในเก๊ะหน้ารถเนี่ย นะฮะแล้วก็ขับรถไปจอดนะเป็นยิ่งบางทีเป็นนักเรียนนักศึกษาเขาคงไม่ให้จอดในที่ร่มอ่ะจอดก็ผึ่งแดดเอาไว้มันก็ร้อนนะมันจะรั่วอยู่แล้ว
กลางแดดเลย
ค่ะ
พอไปถึงตอนนั้นมันก็เลยรั่วไปเลยหาว่าถุงยางไม่ดีซะอีก
ค่ะ
นะครับความจริงซื้อเตรียมไว้นานกะว่าวันนี้จะเผด็จศึกเริ่มเก็บไว้สักอาทิตย์หนึ่งมาอีกทีรั่วไปเรียบร้อย
ไม่เหมือนไวน์นะยิ่งบ่มยิ่งดีอันนี้ไม่ใช่นะฮะแล้วบางคนเอาไปเก็บในกระเป๋าหลังก็ไม่ดีใช่ไหม
ใช่ครับไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับเก็บกระเป๋าหลังตอนไปจีบแฟนจะชักชวนให้มีเขาเรียกนะสัมพันธ์รัก
ครับ
ก็บิดซ้ายที <laughs> บิดขวาทีพอตอนออกมาปุ๊บมันก็ฉีกซะเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเก็บกระเป๋าตังค์ด้านหน้าครับ นะฮะเก็บด้านหน้านะครับแล้วก็ถ้าเกิดนั่นนะน้องๆผู้หญิงถ้าจะเก็บก็อย่าไปใส่ในกระเป๋าตัวเองอ่ะเพราะกระเป๋าตัวเองนี่บางทีแมงสาบเข้าไปมันยังหลงนะของเขิมเต็มไปหมดมีดเมิดอะไรของแหลมห้ามใส่นะนั่นเก็บไว้ที่ที่มันมีกล่องเดี๋ยวนี้บางบริษัทนะครับเขามีกล่องพลาสติกให้เลยแข็งๆเก็บไว้ในนั้นจะได้ปลอดภัย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อาจารย์ฟังเรื่องนี้แล้วก็คิดถึงน้องๆวัยรุ่นเหมือนกันว่าอย่างที่ว่าเนี่ยเขาก็มีเพศสัมพันธ์กันแล้วบางทีมันก็เกิดเหตุ
ครับ ใช่
ฉุกเฉินกันขึ้นมาอย่างนี้มันเป็นข้อคิดหรือข้อที่จะต้องทำยังไงไหมคะสำหรับวัยรุ่นเนี่ยค่ะ
คือที่จริงแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิดนะคุณหมอตอนน้อยมากๆจริงๆนะครับน้อยมากๆจริงๆเดี๋ยวน้องๆทั้งหลายจะเกิดไปถึงตอนนั้นแล้วไม่ยอมใช้นะครับมันน้อยจริงๆถ้าเราซื้อถุงยางอย่างชนิดที่เขาเรียกว่ามีเครื่องหมายอย.รับรองนะครับแล้วก็ไม่หมดอายุสวมใส่อย่างถูกวิธีโอกาสที่เป็นอย่างนี้เนี่ยน้อยนะครับปัญหาอย่างหนึ่งคือบางทีเนี่ยไอสารหล่อลื่นมันไม่ค่อยจะดีจากภายในนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่จากที่เขาเคลือบนะ
ครับครับ
มันก็เลยเกิดได้ครับ
อืม